อ่า อ่าใส่หมวกนะครับใส่หมวก เดี๋ยวปหนึ่ง ฝึกวาดสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับรูปบ้านนะครับเอารูปบ้านก็แล้วกันรูปบ้านเด็กก็ จะวาดแบบง่ายๆเป็นรูปบ้านทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ส่วนใหญ่บ้านเนี่ยก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่ รอบตัวเราอยู่แล้วนะครับ พอเราอยู่ในบ้านก็มี บรรดาอะไรเกี่ยวกับความสะดวกสบายอยู่ในบ้านบ้านก็เป็นเครื่องป้องกันไม่ให้ โดนลมโดนร้อนโดนหนาวแต่มันก็หนาวอยู่หรอกแต่ก็มีผ้าห่มอะไรต่างๆเนี่ย บ้านก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับปหนึ่ง ก็ ตอนนี้เด็กปหนึ่งก็ไม่ค่อยเห็นหน้าครูรอบนี้กลับมาแล้ว กลับมาช่วยเด็กๆแม้เด็กคลายความคิดถึงครูนะจ๊ะ เอ๊ะนี่อะไรเนี่ยเอาหมวกเหรอ เอ๊ะเอาหมวกไว้ดีไหมเนี่ย ฮะหรือจะเอาไปหรือจะเอาไว้ ฮะหรือจะให้มันหายไปเอาให้มันหายไปดีกว่านะ ไอ้ หมวกหายไปแล้วอ่ะ อ่ะ นี่มาดูเดี๋ยววาดง่ายๆให้ดูกันแล้วกันนะครับเด็กๆเอาแบบสดๆนี่เลยนะอืมอืม ดูนิ้วครูสิ ติดสี เป็นเมจิกอะ วิธีวาดรูปบ้านนะ ฝึกวาดเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆอย่างนี้ก่อนตามหลักนี่อย่างเงี้ย เนี่ยบางคนวาดไม่เป็นก็ออกจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มาอย่างนี้ เหมือนจรวดเลยเนี่ยวาดบ้านแบบจรวดนะครับเนี่ย อ่าตรงไหนอีกอันนี้อีกหลังหนึ่งเป็นอย่างนี้ เอียงแบบนี้ชั้นเดียว มีหน้าต่างแล้วก็มี สี่เหลี่ยมอันนี้วาดง่ายๆครับไม่ได้วาดยากเอาง่ายๆเบี้ยวๆหมุนๆได้ บางคนอาจจะเป็นอย่างนี้ ทำสามเหลี่ยมก่อนแล้วก็ทำเส้นตรงแนวนอนเส้นเฉียงเส้นนอนเส้นตั้งตรง ตั้งตรง นี่แค่นี้ก็เป็นรูปบ้านแล้วนักเรียนดูสิ เนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราก็ไปวาดลงตรงกระดาษกันอีกก็แล้วกันนะ ไปวาดลงตรงกระดาษ อ่าแหมใส่หมวกดีไหมเนี่ยดูดิไว้ผมขาวจะสวยเลยนะ เอาละ ไป ยังไงดีหรือให้หายไปทีละรูปทีละรูปทีละรูปดีไหม ให้หายไปทีละรูปทีละรูปทีละรูปเออ หรือไม่อยากให้มันหาย อ่า ก็นักเรียนวาดแบบ นักเรียนวาดบ้านแบบง่ายๆวาดแล้วก็ลงสีไล่ระดับสีนะ เรียนก็ไล่ระดับสีอันนี้ก็เป็นแบบธรรมดาถ้าอยากให้เป็นแบบสามมิติดูเป็นอย่างนี้ เราลงเส้นเข้าไป เติมเส้นเข้าไปก็จะกลายเป็นเหมือนมีบ้านอีกหลังอยู่ตรงนี้ หรือบางคนจะให้บ้านหลังสูงก็ได้ขึ้นมาตรงนี้เลย นี่บ้านหลังสูง เอาแล้วหลังคาล่ะเป็นอย่างนี้ นะ นี่ไงเป็นรูปบ้านละ หน้าต่างเป็นหลายๆชั้นอย่างนี้ก็ได้นักเรียนเลย นะ เอ๊ ยังไงดีอะให้หายทีละหลังให้หายทีละอันดีไหม เฮ้ยให้มันหายทีละอันเฮ้ย ไปละ ดูนี่ ไปละ เอาละเรามาวาดกันลงในกระดาษนะครับเริ่มต้นก็เริ่มจากสี่เหลี่ยมซะก่อนนะครับ วิธีวาดรูปบ้านแบบรูปทรงง่ายๆนะครับอันนี้ขีดเป็นสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมรวมกันแล้วขีด เส้นเฉียงลงไปนะครับกลายเป็นรูปบ้านนี่ไงเห็นไหม แล้วเราก็มาเติมประตูหน้าต่างกันนะครับแบบนี้นะครับ ลบออก ไอ้ลบลบมุมที่เราไม่เอาไม่ต้องการเอานะครับน่านออกมาเป็นรูปบ้านแบบง่ายๆนะครับ อีกแบบหนึ่งสิ อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นรูปบ้านแบบ นี่บางคนเนี่ยชอบทำอย่างนี้ผิดนะครับขีดบ้านมาสังเกตดูมุมหลังคาด้านนี้นะครับ ต้องต้องเป็นเส้นเฉียงนะครับไม่ใช่เส้นตรงแบบนี้นะครับ เอาไปทับทาบลองดูนะครับดันออกมาดันออกมาเป็นเส้นเฉียงแล้วเราก็ขีดนั่นไงมุมที่เราต้องเสียออกไปต้องลบออกนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เราก็เติมเข้าไปลบตรงนี้ออก นี่คือรูปบ้านแบบง่ายๆนะครับเอาประตูสามเหลี่ยมเหมือนวัดเลยกับหน้าต่าง <laughs> อ่าอีกแบบนึงนะครับ ก็วาดจากสามเหลี่ยมก่อนแล้วขีดเส้นเฉียงมาแล้วก็เอียงตะแคงเข้าไปก็ขีดมาอย่างนี้นะครับ เนี่ยได้แล้วหนึ่งหลังนะครับเดี๋ยวเวลาเรียนทำจริงอ่ะนักเรียนเลือกลงสีบ้านหลังเดียวนะครับไม่ต้องเอาหลายหลังหรอกเอาหลังเดียว แต่เวลาวาดมีหลายหลังแต่เวลาลงสีขอหลังเดียว นักเรียนก็ใช้สีชอล์กหรือสีไม้ก็ได้นะครับถ้ามีนะครับแต่ถ้าสีชอล์กยังไม่เป็นเอาไว้โอกาสหน้าคุณครูจะสอนให้นะครับ อันนี้แบบบ้านรูปทรงหลังสูงนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันสามชั้นเลยนะครับ อันนี้ว่าให้เราดูเดี๋ยวเราก็จะไปทำของจริง อันนี้ทำให้ดูหลายๆแบบนะครับเพื่อให้เด็ก ได้มีประสบการณ์และสร้างสรรค์อีกทีหนึ่งนะครับบางคนไม่ต้องเอาแบบคุณครูก็ได้นะครับเอาแบบอื่นก็ได้ เติมยื่นออกมาหน่อยนึงเป็นประตูทางเข้านี่ทางเข้าแบบนี้นะครับ พอนักเรียนจะเริ่มวาดจริงๆนะนักเรียนป หนึ่ง ลองหัดตีตีกรอบแหมพูดลิ้นรัวครับตีกรอบนะครับ นี่ถ้าเรามีกรอบมันก็หมายความว่าไม่ให้ภาพเนี่ยหลุดออกไปอยู่ข้างนอกให้ภาพสิ้นสุดอยู่ตรงนี้นะครับเวลานักเรียนตีกรอบหรือไม่ต้องตีก็ได้แล้วแต่ละเขียนหัวข้อว่าสิ่งแวดล้อม รูปบ้านนะครับเป็นรูปบ้านนักเรียนก็ข้างล่างก็จะมีชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นของเราเขียนชัดๆนะครับเพราะว่ารอบนี้จะให้พวกเราให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับส่งภาพไปที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ป หนึ่ง ศิลปะอย่าลืมนะครับเดี๋ยวไปทำโฆษณาเอาไว้นะ ถ้าเราส่ง Google Classroom เนี่ยบางที พ่อแม่หรือปู่ย่าตายายบางคนจะส่งยากนะครับตอนนี้เอาความสะดวก บางคนอยากจะส่งไปที่ Google Classroom ก็ได้บางคนจะส่งมาที่ ไลน์ ก็ได้นะครับครูสามารถไปตรวจได้ทั้งสองที่นะครับแต่ที่เนี่ย ไลน์ เนี่ยง่ายที่สุดนี่เป็นการออกแบบรูปบ้านหลายหลายหลังรวมกันนะครับจะมีหลังหนึ่งอยู่ตรงกลางนะครับเป็นจุดเด่นเนี่ยที่ฝ่ามือครูปิดตะกี้เนี่ย อันนี้คือหลังที่สาม เราจะวาดได้หลายหลังแล้วก็เนี่ยคือสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็บ้านก็เป็นสิ่งแวดล้อมถ้าเราไปอยู่กลางบ้านบ้านนี่แหละก็เป็นตัวล้อมรอบตัวเองนะครับถนนนะครับ นี่เป็นบ้านญาติพี่น้องแน่เลยครับมีอยู่หลายหลังนะครับหลายหลัง นักเรียนเลือกเอาหลังหนึ่งนะครับลงสีหรือบางคนตรงที่ไปลงสีก็ทำเป็นลายเส้นนะครับขีดที่สอบแบบนี้นะครับ เราเรียนไปแล้วนะครับพวกเส้นตรงเส้นโค้งต่างๆนะครับ นี่ขีดเส้นโค้งหรือจะแรงเงาหรือจะลงสีถ้านักเรียนขยันก็เล่นทุกหลังก็ได้ตามใจนะครับ แต่ที่แน่ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเอาสักหลังสองหลังก็พอแล้วนะครับ อันนี้ก็ขีดเป็นเส้นรูปคลื่น รูปอะไรนะครับรูปคดเส้นคดอันนี้เส้นซิกแซกนะครับเอาฉลับขึ้นไปข้างบนเลย อ่านี่ก็ทำเป็นลักษณะแบบนี้ก็แล้วแต่เทคนิคเด็กนะครับ เติมต้นไม้สักหน่อยเป็นร่มนะครับเพราะมีช่องว่าง เติมต้นไม้หน่อยเป็นร่มเงาถ้าต้นไม้อยู่ใกล้บ้านก็ทำให้ร่มเย็นนะครับ นี่ไงสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเลือกเอาสีมาลงนะครับ จะเป็นสีไม้ สีชอล์กสีไม้สีชอล์กนะครับอันนี้ไล่ด้วยเส้นเป็นระดับนะครับใช้สีชมพูหลังคาสีชมพูเลยนะครับ แล้วก็กดเข้าไปเข้มซะหน่อยแล้วก็เบาลงเรื่อยๆนะครับ ที่กดเข้มแล้วก็ทำเบากดเข้มแล้วก็ทำเบา เพื่อที่จะเอาสีอ่อนมาผสมกันนะครับ อ่านี่มาละสีเหลืองผสมชมพูตรงกลางจะออกเป็นสีส้มๆ เขาเรียกว่าสีโอรสแต่โอรสคืออะไรก็ไม่รู้ นะนี่ไงออกมาแล้วหรือเขาเรียกง่ายๆว่าสีชมพูแกมส้มก็ได้ สีไม่ใช่แดงเท่าไหร่นะครับอันนี้อันนี้จะเป็นออกแบบแดงส้มๆนะครับ อ่าก็เอาสีชมพูนะมาซ้อนเข้าไป แล้วเหลืองมาซ้อนอีกทีหนึ่งทำให้ภาพเกิดเป็นมิติที่น่าสนใจอ่าแล้วเอาสีเข้มมาลงสักนิด นี่ไงได้แล้วหลังคาสีออกแดงๆส้มๆเพื่อที่จะเกิดจุดเด่นนะครับ ระบายสีหน้าต่างประตูเข้าไปอีก แล้วก็เว้นเอาไว้เพื่อใส่สีผสมนะครับอืมนี่เรียบร้อย นี่คือสีไม้นะครับส้มเข้าไปแล้วครับสีส้มส้มอีกทีหนึ่ง นักเรียนอาจจะเป็นสีชมพูก็ได้นะครับ หน้าต่างเป็นสีฟ้าเขียวน้ำเงินนะครับเป็นชื่อสามสีเลยแล้วก็ตามด้วยเส้นหนักนะครับสีหนักคือสีน้ำเงินนะครับ เราเอาสีน้ำเงินวิ่งเข้าไปอีกทีหนึ่งตามตัวครับไม่ต้องไปเปลี่ยนหลายสี นี่ไงวิ่งเข้าไปแล้วก็ผสมเข้าไปนะครับ แล้วก็มาตรงนี้อีกมุมหนึ่งเป็นสีน้ำเงินเข้ม นักเรียนก็สามารถคิดค้นเองได้นะครับแต่ที่แน่กดสีให้หนักๆเข้าไว้นะปหนึ่งอ่ะปหนึ่งออกแรงแข็งแรงมือด้วยมือที่แข็งแรงนะ ยิ่งเรียนสูงขึ้นศิลปะย่อมได้ใช้ตลอดจนจบมหาวิทยาลัยเลยเผลอๆทำงานก็ยังได้ใช้ศิลปะครับ แพทย์หมอยังต้องเรียนศิลปะไม่งั้นเย็บแผลไม่สวยตกแต่งแผลไม่ได้ก็ส่วนใหญ่คนที่มีพื้นฐานศิลปะเนี่ยเรียนแพทย์เยอะมากเลยนะครับ เออวิศวะสถาปนิกไปนิดเดียวนะครับ บางคนก็จบศิลปะก็ไปเรียนนิเวศศิลป์เหมือนกันนะครับแต่อยู่คณะแพทย์นะครับเป็นการออกแบบสื่อสารนะครับอันนี้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับให้ปหนึ่งนะครับ อ่าสำเร็จแล้วมีหญ้าถนนนิดหน่อยทาสีน้ำตาลเบาๆนิดเดียวไม่เยอะนะครับ นี่ไงสำเร็จแล้ว อ่า ก็ทาสักนิดหนึ่งไม่ต้องระบายเยอะพอสำเร็จแล้วก็สามารถตัดเส้นได้นะ ส่วนลวดลายจะเติมเป็นอะไรก็ได้ตอนนี้ครูเติมสีฟ้าให้เต็มที่เลยคราวนี้ เอามันเข้มๆปี๊ดๆนี่แหละแล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดเส้นเข้าไปนะครับ เนี่ยมาแล้วครับใช้สีดำตัดเข้าไปนะครับ นักเรียนก็อย่าเอากรรไกรไปตัดนะเดี๋ยวขาดเอาสีนี่แหละตัดนะ สีตัดสีเนี่ยมันน่าสนใจมากเลย ถ้านักเรียนอยากดูคลิปก็ดูคลิปตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยวถ้ามีจังหวะอาจจะไปสอนสดให้ก็ได้นะถ้ามีเวลานะ ตัดเส้นเข้าไป อันนี้ก็จะให้ครูชมพู่นะดูแลช่วยแต่ยังไงครูก็ต้องสอนนะครับ ส่งภาพไปที่ไลน์นะครับ